ท่านประธานในพิธีแถวตรง
เชิญท่านประธานประจำที่
เชิญนั่งครับ ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะเปลี่ยนจากประธานนะครับเป็นผู้อำนวยการนะครับว่าตอนนี้เราเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญผู้อำนวยการนะครับ โรงเรียน ผู้สูงอายุตำบลเสมาท่านดาบตำรวจธาดา หิรัญภูวนาถ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ เทียนติดขึ้นครับ พนมมือครับ เตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
รินทร์ยาวสูงเนิน ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการในวันนี้กราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านดาบตำรวจธาดา หิรัญภูวนาถนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพนักงาน และผู้เข้าร่วมพิธีมอบ ใบประกาศนียบัตรโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุในวันนี้นะคะ โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุมีผู้เข้าร่วมจำนวน 50 คน โครงการนี้เป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนตำบลเสมา ร่วมกับชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลเสมา ได้จัดทำขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกัน มีโอกาสได้พบปะพูดคุยปรึกษาหารือ แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน พร้อมทั้งเป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ซึ่งเป็นการพัฒนาการจัดสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อให้ผู้สูงอายุมองเห็นคุณค่าและความสำคัญของตนเอง และชุมชนได้ประจักษ์ในศักยภาพและพลังของผู้สูงอายุ ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีความสุขสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขทั้งตนเองและในครอบครัว ในการนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเสมา จึงได้ดำเนินการจัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรให้ผู้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเสมา ประจำปี 2568 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้เข้าร่วมโครงการ ดิฉันในนามคณะกรรมการดำเนินงานโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเสมา ขอต้อนรับท่านประธานด้วยความยินดีอย่างยิ่งขอขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้อำนวยการ ผู้สูงอายุนะครับ มอบใบประกาศนียบัตรนะครับ กราบเรียนเชิญนะครับ ผู้ที่ได้รับมอบใบที่หนึ่งนะครับ นายวีรชัยกิมสูงเนิน เสมา
อยู่ในการสงบนิ่งนะคะแม่จ๋า
มองกล้องนิดนึงครับมองกล้องนิดนึงผม
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา
มองกล้องนิดนึงครับ ครับ
3นายชนะสินชาววันองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา
มองกล้องนิดนึงครับขอบคุณครับ
4อาจารย์พิสมัยชาววันข้าราชการบำนาญประธานชมรมผู้สูงอายุเมืองเสมา
มองกล้องนิดนึงครับ ครับ
ผ่านบันทึกข้าราชการบำนาญรองประธานชมรมผู้สูงอายุพระธาตุพนมวัน
มองกล้องนิดนึงครับ ขอไมค์ครับ โอเคมองกล้องนิดนึงครับขอบคุณครับ
ผู้แทนชมรมผู้สูงอายุ
มองกล้องนิดนึงครับ
ลงนิดเดียวนะ
ครับผม
ต้องคอยย้ำเลย รับแต่เดียวแล้วแต่เพื่อน
มองกล้องนิดนึงครับมองกล้องนิดนึงครับ
เออ
8ผู้แทนชมรมผู้สูงอายุ
มองกล้องนิดนึงครับจับหัวเออ โอเคครับผม
9ชมรมผู้สูงอายุ
แนมกล้องนิดนึงครับ
รุ่นที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2568
ค่ะ ขออนุญาตเบิกตัวผู้มีรายชื่อนะคะ เพื่อเข้ารับใบประกาศนียบัตรโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเสมานะคะ
นางทิชพรสินสวัสดิ์
สวยงามเลย
2นางดอกอ้อแสนศรี
มองกล้องครับมองกล้อง
3นางบรรจงประเสริฐจันทึก
มองกล้องครับ
โอ้สวย
4นางถาปณียศธรยะรังสี
มองกล้องครับ
โอ้สวยงามเลย
5นางหล่าน้อยบัลลังก์
มองกล้องครับ
งามสวยงาม
6นางสมพรชอบสูงเนิน
มองกล้องครับ
สวยมากสวยมาก
7นางสาวสำเนียงหิรัญโรจน์
มองกล้องครับ
สวยงามครับ
8นางจิรโชคดวงเพชรแสง
มองกล้องครับมองกล้องครับ
ยิ้มงามทำไมยาย
9นางปิยวรรณผลเพิ่ม
ขอใหม่ครับขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ครับขอใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเค
แล้ว
10นางละมูลมีสูงเนิน
แนมกล้องครับ
โอ้ยสวยงามสวยงาม
11นางสุทิพย์พึ่งสูงเนิน
อย่างงามเลย ยิ้มงามเลย
12นางละมูลคิ้วกลาง 13นางนวลนุชใหม่
แนมกล้องครับแนมกล้อง
14นางอำพรเจ๊กจันทึก
แนมกล้องครับแนมกล้องแนมกล้องครับผม
15นางวันชนกพลการ
มองกล้องครับ
สวยงามสวยงาม
16นางสุชาดาสุวรรณ
แนมกล้องครับแนมกล้อง
17นางหน่อไม้ตะสูงเนิน
มองกล้องครับ
สวยงามสวยงามเลยมึง
18 นางสุนันทิกาในตะขบ
มองกล้องครับ
19นางสมควรลูกทอง
มองกล้องครับ
20นางสุคนเปียจันทึก
แนมกล้องครับ
21นางศศิธรสุนวิไล
มองกล้องครับมองกล้องครับมองแนมกล้อง เออ
22นางพิกุลติดสูงเนิน
มองกล้องครับมองกล้อง
ไว้
23นางกัญญลักษณ์พิกโท
มองกล้องครับ
24นางรัตนพรดีจันทึก
มองกล้องครับ
25นางอรุณเมฆขุนทศ
มองกล้องครับ
26 นางบรรจัก ฟักสูงเนิน
มองกล้องครับ
27 นางอิสริยา ภูจอมนิน
มองกล้องครับ
สวย
28 นางสุมาลี มุ่งช่วยกลาง
มองกล้องครับ
29 นางคำบวย ฟอร์ดสูงเนิน
อ๋อเก่งใช่ไหม
มองกล้องครับ
มองกล้องนิดนึงเอ้ยสวยสวยสวย
30 นางอัมพร ซ่อมจันทึก
มองกล้องครับ
สวย ไปไปทางนี้
31 นางทิตาภา ตาติ
มองกล้องครับ
อ๋องามเลย
32 นางนวรัตน์ เสริฐจันทึก
มองกล้องครับค่อยๆครับช้าๆไม่ต้องรีบ
33 นางดวงพร วงขุนทศ
มองกล้องครับ
34 นางมาริกา หมุดจันทึก
มองกล้องครับ
35 นางอรุณ หงสูงเนิน
มองกล้องครับ
36 นางหนูจันทร์ โกจันทึก
มองกล้องครับมองกล้องครับมองกล้อง
เอาใหม่เอาใหม่
ขอใหม่ครับ
37 นางบุญหลาย อุ่นจันทึก
มองกล้องครับ
สวยงาม
38 นางน้ำอ้อยวันสา
มองกล้องครับมองกล้องครับ
สวยงาม
39 นางกุหลาบทองจันทึก
นั่นละนั่นละ ต่อแถวสุดท้ายเลย มองกล้องครับ
40 นางตามนโพจันทึก
นั่นละนั่นละ แถว ต่อแถว มองกล้องครับ
สวยงาม
41 นางชลอจันทสอน
ต่อถ่ายไม่ มองกล้องครับ
42 นางระเบียบมะสูงเนิน
มองกล้องครับ
43 นางทวีตันเจริญ
มองกล้องครับ
44 นางอรวรรณทาวจันทึก
มองกล้องครับ
45 นางสมใจกึงสูงเนิน
มองกล้องครับ
สวย
46 นางสาวละเมยสร้อยสูงเนิน
มองกล้องครับ
47 นางจริยาสาละวัน
มองกล้องครับ
งามงามงาม
48 นางสุธรรมใสจันทึก
ต่อเลย มองกล้องครับ
49นางรัตดา มะสูงเนิน
เอามา เอ้ยเอ้ยเอ้ยถือขึ้นมาเอ้ยมองกล้องครับ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตให้แม่พี่ส้มขึ้นก่อนนะคะ เรียนเชิญค่ะ 10นางคนึงนิดชาสูงเนิน
มองกล้องครับ ขอไมค์ครับ ขอไมค์ครับ1 2 3ครับผมขอบคุณครับ
ท่านประธานชมรมผู้สูงอายุ คณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุ คณะกรรมการดำเนินงานโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุประจำปี 2568 และผู้เข้าร่วมพิธีมอบใบประกาศนียบัตร โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุประจำปี 2568 ทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจ ปลาบปลื้มใจและปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุประจำปี 2568 ในวันนี้ ก่อนอื่นผมต้องขอชื่นชม ชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลเสมาที่ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา ในการดำเนินโครงการดังกล่าว ซึ่งทำให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสมาพบปะสังสรรค์ และทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน ในการนี้ผมขอแสดงความยินดีกับผู้รับใบประกาศนียบัตรทุกท่าน ที่ได้ผ่านการฝึกอบรมโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุประจำปี 2568 และได้รับใบประกาศนียบัตรในวันนี้ ผมปรารถนาเป็นอย่างยิ่งที่จะให้ผู้สูงอายุทุกท่านได้รับความรัก ความเอื้ออาทร และการดูแลเอาใจใส่จากลูกหลาน ตลอดจนญาติพี่น้องในครอบครัว และสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับครอบครัวได้อย่างมีความสุข มีสุขภาพกายที่แข็งแรง สุขภาพจิตที่ดี ได้รับบริการสวัสดิการสังคมอย่างทั่วถึง สามารถพึ่งพาตนเองได้ และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทางสังคมได้เพื่อสนับสนุนให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน โดยผู้สูงอายุได้รับการดูแลเอาใจใส่ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณและสวัสดีครับ